เอาดันทรงครับดันทรง <laughs> เอาหือเอาถอนต่อครับ ไม่ไหวครับ โอ้โหคันนี้ดู เหมือนจะไม่แรง จำปอกเลยป๋าจำปอกเลย <laughs> โอ้ หมดครับ ในที่สุดนะครับผม รอดูรถ6ล้อพ่วงนะครับผมก็ได้เห็นแล้วครับทีนี้ เขาจะถอยขึ้นนะครับ210แรงม้าครับดูครับ จะดันเนินขึ้นไหมครับผมติดตามกันดูครับ นี่ครับดันขึ้นเนินตรงนี้ครับ โอ้โห ดูท่าทางจะไหวไหมพี่น้องโอ้โหดูครับ ไหวไหมครับ เร็วมากครับรอบเร็วมากโคตรๆเลยครับ ไหวไหม ส่งกำลังเต็มที่ครับโอ้ <laughs> โอ้โหแรงครับ แรงครับ ไปได้ครับ โอ้แห้งกันตัวนี้ แรงเหมือนกันนะเนี่ย จัดการยกดำเลยครับ <laughs>
แต่ว่าทางทาสิมึงไม่เอาเลย
ขันว่าตั้งท่าดีๆขันว่าตั้งท่าดีๆว่าขืนเล่นปะ
ไหนเจ้า โอ้ยอยู่เลย
ฮะ
มันกระแทกความที่เขาเยอะความที่เขาอยากสุดครับตัวสุด
เจ้
มันเต้นแล้วมันก็ยังไงนี่
เจ้
มันพยายามครับ เราทำเจ็บจริง เราตักนี่เราเอารถ
ใส่ละมูโอ้มีแต่6ล้อแต่บัดนี้ช่วงนี้ กำลังมา
ตักนี่เรารับรถสูงเจ็บรถ
ดันเข้าไปอีก
รถมุ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวยันตัวเปียกมัน
เฮ้ยแห้งอยู่ตัวรถเนี่ยเนาะ
รถตักเขามีอยู่ คันแล้วก็มือขึ้นบ่ขึ้นนี่
ฮะ
ใกล้ๆสิเราสมมติต้องไปส่งกันรู้ไหม
ต้องส่งกันว่าไหมวะคันถอนตัวจังซี่นี่ดันบ่
ไว้แล้วเลย
คันได้จอดจังซี่แล้วบ่ขึ้นบ่เลย
ต้องไปส่งกันหุ่นอะไรอ่ะ
ขึ้นเดี๋ยวนี้ว่าขั้นนั้นต้องลงไปก่อนบ่ อ่ะ เท่ากับกำลังเครื่องเลยครับ210แรงม้าครับผม ใช้งานตาม เอ้ามันบ่ โอ้ โอเค
มาได้
ฝาไทยคือบ่เปิด
เอาไปที่ออกแล้วไปที่เอาตีออกแล้วเมื่อกี้นี่ ไปที่เอาพ่อมาป๊อกออกแล้วเมื่อกี้นี่ แล้วว่ามันตรงไปอีกครับพี่มันพ่อเล่นที่ทางหัวดาวยังป๊อกป๊อกป๊อก โอ้ยจังไรเบียร์หนีเนาะเบียร์มันตรงที่ โอ้ยเคาะแล้วยุ่งเดียวด่าไป
เออ
โอ้ย มันว่าอยู่หินก็บ่รู้ แต่ความป๊อกป๊อกเราเห็นอยู่นะ นี่เราจากไรมาดิเรา แม่มึงแกมาตกแล้วคือเขา จากไหนเดี๋ยวเนาะ ตามเลย เพียงความปอกปอกไหลบ่ออกดูโอ้ย มันแง่เหรอ
มันนั่นตัวนี้เนาะ
มันขึ้นมันเด่นขึ้นมานะไม่ว่าตกเลย
มันไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาตกล็อกมันพอดี
เพียงความปอกปอกเหรอ ตามเลย บอกความให้เลยไหม
เอาจากเลยบัดเนี่ย โอ้โห นี่ก็เอาลูกลงไป ถอดครับผม
ลูกสองพ่อเลย แล้วตั้งเท้ามาแล้วตั้งเท้ามาแล้ว
เอามาแล้วครับ อันนี้ครับ โอ้ แรงอยู่นะ โอ้โหแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ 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 แรงอยู่นะอืดอืดอืดโอ้ โอ้เขาผ่อนลงนั่นน่ะไม่ใช่กำลังมันจะหมดนะ อันนี้เข้า190เองครับเนี่ยFRR 190เองครับคันนี้190ยังแรงครับพี่น้อง อู้มาอีกแล้วครับ ภาคบ่ายนี้มีแต่6ล้อพ่วงทั้งนั้นเลยครับโอ้โห อันนั้นคือหมอด โอ้ <laughs> ไงกรุ๊บเลย วิ่งตามน้ำหนักเป็นพระเอกครับ ด้วยราคาที่ ประหยัดน้ำมันครับผม ประหยัดน้ำมัน นี่ได้37 ตันนะครับผมบรรทุกรวมครับ น้ำหนักรถแค่พ่วงแล้วประมาณ10 ตันเองครับ น้ำหนัก ตัวแม่กับลูกเนี่ยครับ10 ตันประมาณ10 ตันหน่อยๆครับ10 ตัน 5ประมาณนี้ครับ เนื้อของก็ได้ประมาณ 25-26 ตันนะครับ ค่าใช้จ่ายน้ำมัน ที่ประหยัดครับ เที่ยวหนึ่งกินน้ำมันไม่ถึง ถ้าวิ่ง100 กิโลนี่ครับไปกลับนี่ ประหยัดกว่า10 ล้อเยอะครับ โอ้ดูคันนี้ครับจะขึ้นไหวไหม ดูกำลังอ่อนมากเลยครับคันนี้ ส่วนมากก็จะเป็นเฟืองรอบเร็วกันนะครับผม เฟืองรอบเร็วครับเอามา วิ่งงานระยะไกลๆเลยนะครับผมสำหรับ6 ล้อพ่วงนะครับ นี่ยังไม่ยกดำครับ โอ้แดดร้อนครับพี่น้องเอ้ย สองราวครับ อันนี้เป็นของอู่ SKT ครับ เอา เตรียมตัวแล้วครับคันนี้ เอาแม่มาดั้มตรงนี้ครับคันนี้ เอาดันทรงครับดันทรง <laughs> ดันคอยโพด เอาหือเอาถอนต่อครับ ไม่ไหวครับ เอาดู โอ้โหคันนี้ดู เหมือนจะไม่แรงนะ ต้องไปตั้งลำมาจากโน่นเลย จำปอกเลยป๋าจำปอกเลย <laughs> โอ้ หมดครับ <laughs> โอ้ ไม่ไหวครับ <laughs> ตั้งลำไหมป๋าตั้งลำไหม ตั้งลำผุดมาเลยไกลผุดอ่ะ ทางขึ้นมาเลยไกลผุดอ่ะ <laughs> เอาไหมครับเอาไหม ต้องเริ่มมาจากโน่นเลยครับ ไปอีกป๋าไปอีก <laughs> ใส่บัตรแม็กเลยป๋า <laughs> เออเยี่ยมใช่นี่ เออพูดแล้วไปไหวไหม <laughs> ต้องใส่เทคนิคและทักษะขนาดเลย <laughs> ต้องใส่เทคนิคขนาดเลยจะไปได้ <laughs> ตรงทีรีเลย <laughs> โอ้ คันนี้คันนี้ขึ้นง่ายอยู่ดอกนี่
รถเป็นความเสียเสีย
คันมันเบียนหางมานี่บ่ได้เลยเนาะตรงอย่างเดียว ดูคันใหญ่ครับ คันใหญ่มันขึ้นได้แบบง่ายๆเลย ดูพ่วงใหญ่ครับ มีของหมูหมูเลยครับ ขึ้นแค่นี้นี่ ว่าเป็นงานหมูเลยครับ ไม่ชันนะครับ สงสัยแกน่าจะถอยไปทางโน้นนะ ดูกัน วาดหัวไปครับ วาดก้นมา โอ้โห ตรงนี้เดี๋ยว <laughs> พับก่อน เข้าเป้าเลยป๋า ใหม่ครับ เขียนชื่อเรียบร้อยครับ แต่ละคน ตรงนี้ครับ ยกเลยครับ โอ้ สบายสบายครับ กำลังเหลือๆ ครับ หกล้อนี่ต้อง คนขับต้องมีเทคนิคครับ เทคนิคในการขับนี่เยอะหน่อยครับ ดันส่งครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้พาพี่น้องชมรถหกล้อครับ ถอยขึ้นนะครับ เทสต็อกครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยนะครับผม หิวข้าวแล้วครับ หากินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ